ครับ
น้ำต้นนะครับ
ครับผมโอเล่ พุ่มพันธ์ม่วงครับ
ครับวันนี้โชว์พิกัด
ร้อยสามสิบครับ
มาสอบเป็นไงครั้งแรก
เกินหนึ่งปอนด์ครับ
เราซ้อมอยู่ที่
ที่นนทบุรีที่ไซมาครับ
อ่าค่าย
ครูครูยอดมวยไทยครับ
ครูบาบุญซ้อมมีใครบ้าง
มีแสนใจ แล้วก็ไกรทองแล้วก็พี่ๆในค่ายครับ
อ่า น้ำหนักที่เราคุมมากี่โลกันนะนี้
สามโลครึ่งครับ
เราซ้อมก็รวมๆแล้วประมาณกี่วันทั้งหมด
สามอาทิตย์ครับ
แล้ววันนี้เจอกับ
เจอกับชนะสิทธิ์ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปเขามาไหม เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ได้ดูครับ ก็มีหมัดลงพุง
อ่าก็
แข้งแข้งขวา
มีลูกหนักนะ วันนี้แก้ไงดี
ใช่ครับ บังบังขวาครับ
อ่ะแล้วก็โตนะล่าสุดชกที่ไหนนะ
ใช่ครับ ล่าสุดชกที่นี่เหมือนกันครับ
เป็นไงครับ
ชนะคะแนนครับ
ชนะนะอ่ะเราชกก็ต่อเนื่องเลย
ครับ ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบเก้าครับ
คนจังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ปล่อยปล่อยหกสิบสามครับ
คุณเป้เป็นมวย
เป็นมวยครบเครื่องครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
สูงร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไปสิบกว่าครั้งครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อยครับ
ครับ ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ
อืมโอเคครับขอบคุณครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่วันนี้
สวัสดีครับ ผมชนะสิทธิ์แกงกะรุมมวยไทยครับ
ครับ วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยสามสิบครับ
เป็นไงครับมาสอบครั้งแรก
ครับ
ผ่านนะ
พอดีครับ
ผ่านสบาย
ครับ
น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลเนี่ย
สองสามโลครับ
สองสามโลเองนะ เราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
แกงกะรุมมวยไทยครับ
อยู่ที่จังหวัด
ภูเก็ตครับ
ปล่อยๆคู่คู่ซ้อมมีใครบ้าง
มีพี่ชายในค่ายครับ
อืม รวมๆกี่วันซ้อมมา
สามอาทิตย์ครับ
สามอาทิตย์ได้นะ วันนี้เราต้องมาเจอใครครับ
เออเอ่อโอเล่ครับ
โอเล่นะ เคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมายัง
ดูครับ
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ก็มีศอกมีลูกฝีมือดีครับ
อ่า เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ดูบนเวทีครับ
เออ เขาบอกว่าเรามีลูกหนักนี่จริงไหม
ไปเรื่อยๆครับ ก็ต้องดูบนเวทีครับ
ต้องดูนะ ล่าสุดชกที่ไหนมา
ที่เนี่ยครับ
เป็นไงครับวันนั้น
ชนะครับ
ชนะมา
ชนะ
คะแนนหรือน็อก
พี่กิจแก้วครับ
เออ คะแนนมา
ครับ
เดือนที่แล้วใช่ไหม
ครับ
แล้วเรากลับมาชกห้ายกได้กี่ไฟต์แล้วนี่
สองไฟต์ครับ
สองไฟต์เองนะ แล้วที่เหลือชกสามยกใช่ไหม
ครับ
ชกที่ไหนบ้างอะ
ชกที่เอ่อลุมพินีแล้วก็ป่าตองแล้วก็ที่นี่ครับ
อ่า ก็ชกได้เคลื่อนไหวมาเยอะเลยปีนี้ เอาเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ สิบหกครับ
คนจังหวัด
หนองคายครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
หกสิบเอ็ดครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยหมัดครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
เจ็ดสิบครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่
ห้าสิบแปดครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์นะครับ
ฝากพี่น้องชาวหนองคายครับช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับทำให้เต็มที่ครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
โชคดีครับผม.